สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Speed Motorbike นะครับ คันนี้ TRK502 ดาวน์ 15,000 ผ่อน 3,260 งวดนิดๆเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 2 สูบ 4 วาล์ว 499.6 ซีซีนะครับ วันนี้เรามาดูรอบคันกันก่อนเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะสวยๆเลย เดี๋ยวก็จะมีสตาร์ทให้ฟังด้วยนะครับ ประมาณนี้ วันคันนี้มีกล่องแถมมาให้ด้วย แล้วก็เป็น rack ข้างแถมมาให้ด้วยนะครับไว้สลับใส่กล่อง แล้วก็เป็น rack ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้านะครับ แล้วก็มีตัวเป็นตัวกันไฟหน้าข้างหน้านะครับ แล้วก็แถมชิลมาให้ด้วย พร้อมกับที่จับโทรศัพท์ตรงนี้ โอเคครับผม ยังไงเรามาสตาร์ทกันดูก่อนเลยแล้วกัน ดูไมล์กันก่อนเลยแล้วกันครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ 70,000เศษๆเท่านั้นแม่โอเคครับ อ๋อค้างเกียร์ไว้อยู่ สตาร์ทไม่ได้ คันนี้สตาร์ทง่ายดั่งใจนึก ขับสบาย ขับสบาย แม่ ขับไปไหนก็ได้ ต้องเรียกว่าเป็น touring หรือว่าเป็นออฟโรดมอเตอร์ครอสหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปขับก็เอาไปขับได้เหมือนกัน เสียงเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ประมาณนี้ต้องเรียกว่าเสียงคันนี้ นึกว่าสี่สูบเรียง มาแค่สองสูบเท่านั้น คันใหญ่ แบบเต็มคาราเบลครับ ไว้เจอกันครับคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน